โอเคครับ มาต่อกันครับ อ่ะ ขอ recap นิดนึงนะฮะ part แรกบทแรกของเราเราพูดถึง regular language นะฮะ regular language เนาะ regular language เรารู้ว่า language สามอันนี้นะฮะ เท่าเท่ากันนะฮะ เซตของ language นี้เท่ากัน ก็คือเอ่อ language ที่ recognized by deterministic finite automata นะฮะ ดี เอฟ เอ language ที่ recognized by เอ็น เอฟ เอ นะฮะ แล้วก็ language ที่ describe ด้วย regular expression นะฮะ x นะฮะ เสร็จแล้วเรารู้อะไรอีกนะฮะ นะพวกนี้เราเรียกรวมๆกันว่า regular language นะฮะ ทีนี้มี language ที่ไม่ใช่ ไม่ใช่ not regular นะฮะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเอ่อเอ่อที่เราพิสูจน์มาเมื่อกี้ pumping lemma เนาะมีบางตั้งหลายอันที่ที่ไม่ไม่ regular เนาะ ทีนี้วันนี้เราจะได้ดูเอ่อเอ่อตัวอย่างของภาษานะฮะที่ที่สามารถ describe ด้วยเอ่อเครื่องมือที่เข้มข้นขึ้นนะฮะ language ไม่มี s เนาะอ่าโอเคนะเครื่องมือนี้ก็เรียกว่าเป็นเป็น grammar ที่ที่มันซับซ้อนขึ้นเนาะ regular language จริงๆ ก็เป็นเป็นเป็น grammar แบบหนึ่งมีวิธีการเขียนแบบหนึ่งเนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็น grammar ที่ที่มีเอ่อมีอะไรดี มีเสรีภาพในการทำมากกว่า เพราะนั้นก็เลยจะทรงพลังมากกว่าโอเคมาดูตัวอย่างเลยครับ ก่อนที่เราจะดูนิยามเนาะแล้วลองมาดูว่า string ไหนบ้างที่ที่ grammar เนี่ยนะครับมันมันผมใช้คำว่า generate เนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีศัพท์ของมันอีกทีนะฮะว่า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  string ไหนบ้างที่สร้างจาก grammar นี้ได้นะฮะตัวโปรแกรมภาษา C ก็จะมี grammar ลักษณะนี้เหมือนกันอย่างที่ผมโชว์ให้ให้ดูไปแล้วนะฮะโอเคอ่ะ grammar เนี่ยนะฮะถามว่า string อะไรอยู่ใน grammar นี้บ้างนะฮะก็เราจะเริ่มจาก start symbol ตัวนี้ ซึ่งถ้าเราไม่ระบุมันจะเป็นตัวแรกที่อยู่ข้างนี้นะ grammar มันจะบอกว่า A เป็นอะไรได้บ้างเนาะเอ่อถ้ามันไม่ระบุไว้นะฮะ start จุดเริ่มต้นของเราอยู่ที่ตัวแรกนะฮะกฎแรกตัวแรกของกฎแรกนะฮะอันนี้มันจะเหมือนเป็นกฎนะ grammar ก็คือเป็นกฎนั่นเอง ก็คือเราเริ่มจาก A นะฮะ apply กฎกฎไหนก็ได้ที่มีนะฮะสังเกตว่ามีใช้ได้ สอง กฎเนาะ A กับ A B B สมมุติว่าใช้อันแรกเราก็ได้เป็น A ศูนย์ A หนึ่ง อย่างนี้นะฮะ apply กฎเดิมอีกทีก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ A หนึ่ง หนึ่ง ตัวที่ apply ก็คือเอ่อ A นะฮะได้อันนี้ออกมา apply ที่ A อีกทีก็ได้ได้ก้อนนี้ออกมาเห็นไหมฮะได้ก้อนนี้ออกมาเอ่อ apply อีกทีก็เป็น ศูนย์ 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 A หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะฮะงอกงอก ศูนย์ A มาจาก A อย่างเงี้ยนะฮะโอเค เสร็จแล้วเราอาจจะพอใจแล้วแปลงมาเป็น B ครับ ศูนย์ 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 B หนึ่ง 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 จาก B ก็ไปไหนต่อไม่ได้แล้วก็กลายเป็น ศูนย์ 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 sharp หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะออกมาเป็นรูปนี้นะฮะโอเค ซึ่งถามว่า grammar เนี้ยมันสร้าง string ออกมาได้ในรูปแบบไหนได้บ้างนะฮะ โอเคนะฮะ grammar นี้สร้าง string ออกมาในรูปแบบไหนได้บ้าง พอจะเดาออกไหมฮะว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน อันนี้ grammar นี้นะฮะจะสร้าง string ที่อยู่ในฟอร์มศูนย์กำลัง n sharp หนึ่งกำลัง n นะฮะสำหรับ n มากกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับศูนย์เนาะมี sharp อย่างเดียวได้ด้วยเนาะโอเคไหมฮะ ซึ่งอันนี้ อันนี้มันคืออะไรครับ อย่างที่เราแสดงมาแล้ว จริง ๆ อันนี้คือ non regular language เนาะอันนี้ non regular เป็น non regular เพราะว่าเราสามารถใช้ pumping lemma แสดงได้ไม่ยากนะเพราะฉะนั้น grammar เนี่ย generate language นะฮะมันเอ่อมันจะ generate string นะฮะที่อยู่ที่ที่อยู่ใน language ที่ที่เป็น non regular แล้วนะฮะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของ grammar ที่เราจะจะพูดถึงต่อไปนะฮะตัวนี้เป็นภาษาที่เรียกว่า context free context free grammar อ่าโอเคมาดูตัวอย่างกันนะฮะ เริ่มจาก A กลายมานี้เนี่ยไปกด rule ไปเรื่อยๆ กดกดกดก็จบเป็นอันนี้นะ step ของการแทนค่านะฮะในการแทนกฎหนึ่งครั้งเราจะเรียกว่า derivation นะฮะ derivation derive นะฮะ derivation นะฮะโอเคเอ่อ grammar เนี่ยนะฮะจะประกอบไปด้วยนะฮะ substitution rules ก็คือกฎการแทนค่ากฎการแทน string นะฮะหรือบางคนก็จะเรียกว่า production rule มันขึ้นอยู่ว่าคุณมองทางไหนเนาะ production rule ก็คือสร้างสร้าง string ออกมาเนาะ substitution ก็คือกิจกรรมที่คุณทำสองอันนี้ใช้ได้ทั้งคู่ทั้งทั้งสองศัพท์นี้นะฮะ เราก็จะพยายามใช้คำว่า substitution rules นะฮะ แต่ว่าถ้าคุณไปอ่านหนังสือบางทีจะเจอคำว่า production rules โอเค grammar ก็จะมี variables นะฮะ ก็คือตัวแปรนะฮะ ตัวแปรก็คือไอของที่อยู่ทางด้านขวานะฮะ แล้วก็ terminals terminal ก็คือเป็นเป็นเป็น symbol แบบอื่นนะฮะ variable เนี่ยบางทีบางคนก็เรียกว่า non terminal เนาะ ก็คือมันไม่ใช่ตัวที่สิ้นสุดนะ terminal ก็คือสุดแล้วนะฮะ terminal นะฮะ ทีนี้จะเริ่มสร้าง derivation เนี่ยเราก็จะต้องการ start variable ด้วยก็คือจุดเริ่มต้นเริ่มต้นเป็นอะไรนะฮะ ถ้าไม่บอกก็จะเป็นตัวแรกของกฎแรกนะฮะ โอเค grammar G นะฮะ สร้าง string นี้นะฮะ มันสร้างมายังไงนะฮะ เราก็เริ่มจาก start variable นะฮะ แล้วก็ apply กฎไปเรื่อยๆนะฮะ จนได้ string ออกมานะฮะ สิ่งที่เราได้มาเนี่ยนะฮะ เราบอกว่ามันสร้างยังไงเนี่ย มันมันมันจะมองเป็น string ได้ครับ ก็คือเริ่มต้นจาก A เนาะ แล้วก็บรรทัดต่อไปก็คือ A generate ศูนย์ หนึ่ง มานะ เราก็บอกว่าใช้ใช้กฎแรกนะแล้วใช้กฎหนึ่งซ้ำกันไปอีก ก็จะได้ก็ก็ก็ได้อันนี้นะฮะ rule หนึ่งไล่มาเรื่อยๆจนได้ได้ string นี้ออกมานะก้อนนี้เราเรียกว่า parse tree จำคำนี้ไว้นะฮะ ถ้าเขียนถ้าใครเป็นสาย programming นะฮะ เดี๋ยวก็จะเจอคำนี้นะฮะ compiler ก็จะสร้าง parse tree ในการตีความอะไรก็ว่าไปเนาะ ซึ่งตัวเดี๋ยวในวิชา Comsys Lab คุณจะได้ได้เรียนนะฮะ โอเคนะฮะ อันนี้คือเป็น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 การบอกว่านะฮะ grammar มัน generate string ออกมาได้ยังไงนะฮะ แสดงด้วย parse tree นะฮะ โอเค ทีนี้ grammar เนี่ยนะครับ เราจะใช้คำนี้นะฮะ grammar เนี่ย describe language นะเหมือนเหมือนที่ regex describe language นะ เพราะ regex ก็เป็น grammar แบบหนึ่งนะฮะ grammar describe language โดยการ generate string ทั้งหมดของของ language นั้น ก็คือเราจะนิยามว่า language ของ grammar เนี่ยก็คือ string ทั้งหมดที่ grammar grammar นั้น generate ได้นะฮะ ถ้าเรามี grammar G เราจะเขียน แอล จี นะอันนี้เป็น notation คราวหน้าผมจะทวนให้อีกทีไม่ต้องไปจำนะฮะ แอล จี หนึ่งนะฮะก็คือจะเป็นเป็นรูปรูปแบบนี้นะฮะ จี หนึ่ง ก็คืออันตัวเมื่อกี้เนาะนะเพราะนั้นคำเดิมนะฮะกลับมาแล้วนะฮะ describe เหมือน regular expression ใช่ไหม regex describe language ใช่ไหมเพราะมันเป็น grammar มันจะใช้คำว่า describe นะฮะโอเค ทีนี้เอ่อตัวเมื่อกี้คือ context free grammar นะฮะเป็นไวยากรณ์ context free เนาะภาษาที่ describe by context free grammar ก็เรียกว่า context context free language หลายคนจะงงว่าทำไมมัน context free คำว่า context free แปลว่าอะไรนะฮะ แปลว่าไม่สนใจบริบทนะ context คือบริบทเนาะบริบทก็คือไม่สนใจคำว่าไม่สนใจบริบทเนี่ยมันมันโผล่มายังไงนะฮะ ผมจะให้ดูนิดนึง ไม่ต้องถึงไปท่องหรอกนะฮะ คือมาดูกฎกฎเรานิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะมี format ที่ชัดเจนว่ากฎจะหน้าตายังไง แต่ว่ากฎเราจะเป็นแบบนี้เนาะ ข้างนี้จะเป็นตัวแปร แล้วก็บอกตัวแปรเนี้ยทำให้เป็นอะไรได้เนาะ สังเกตว่าตัวแปรเดี่ยวๆเนี่ย มันก็แปลงได้เลยใช้กฎได้เลย มันไม่สนใจว่าตัวแปร A จะอยู่ข้าง B จะอยู่ข้างอะไรนะฮะ คือไม่มี context นั่นเอง ก็คือสามารถ apply กฎกับตัวแปร โดยที่ตัวแปรจะอยู่ตรงไหนก็ได้ ไม่ไม่มี context มันก็เลยเรียกว่าเป็น context free นะ context free นะก็เลยเป็น context free นะ ก็คือคุณมีข้างนอกนะฮะ เป็นยังไงก็แล้วแต่นะฮะ มี string derive มาเรื่อยๆแล้วนะฮะ เห็น A อยู่ตรงนี้ โอเค apply ได้เลยนะพวกนี้เป็นอะไรไม่สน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  คือเจอตัวแปรก็ซัดเลยนะฮะก็เลยไม่มีบริบทนะฮะก็เป็น context free โอเค ทีนี้ context free grammar เนี่ยเป็นอะไรที่ทรงพลังมากนะฮะ ทรงพลังมาก เอ่อ อันนี้เป็นตัวอย่างของ grammar อีกอันหนึ่งนะฮะ เป็น grammar ของเอ่อ ลองเดาซิฮะว่าเป็น grammar ของอะไรนะฮะ S เดี๋ยวผมจะถามว่า S คืออะไรเนาะให้ให้เดี๋ยวให้เดา หลายคนจะเดาได้แล้วเนาะ S S คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ นี่เป็น start variable ของเรานะฮะ S เป็น N P V P นะฮะ N P ก็จะเป็น C N หรือไม่ C N P P V P ก็ C V C V ตามด้วย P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  ก็ preposition เอ้ย ผมไม่น่าบอกเลย มาดูนะฮะ มาดู มาดู พวกนี้คือ terminal ทั้งนั้นนะฮะ A the อะไรเงี้ยนะฮะ N ก็เป็น boy girl flower เนาะ V เป็น touches like sees prep เป็น with อย่างเงี้ยนะครับ C N ก็คือ article ตามด้วย noun ใช่ไหมเพราะนั้น C N ก็จะ generate A a boy a girl a flower ถ้าดูตามรูปนี้นะฮะ หรือ the boy the girl the flower นะฮะ V ก็เป็น verb เนาะนะฮะ C V touch like see with อะไรก็ว่าไปเนาะ อันนี้นะฮะ grammar นี้เนี่ยมัน generate ประโยค a boy sees ได้นะฮะมายังไง อ่ะทำไปพร้อมกันนะฮะ เราก็เริ่มถ้าถ้าถ้าเราดูตามการไล่กฎนะ S มันก็จะกลายมาเป็นเอ่อ derive มาเป็น N P V P ใช่ไหมเสร็จแล้วเรา apply กฎที่ N P N P ก็เป็น C N เนาะก็เป็น C N V P แล้ว C N ก็เท่ากับ article กับ noun เนาะก็เป็น article art N V P เสร็จแล้วที่ art ก็กลายมาเป็น A ใช่ไหม N V P ผมทำไปทีละ step เนาะแล้วก็ apply กฎที่ N A boy V P โทษครับ V P แล้ว apply ที่ V P V P เป็นอะไรได้บ้าง เป็น C V เนาะ C V ก็คือเป็น touch เอ่อกับ C ใช่ไหมก็ก็ a boy V P ก็เป็นเอ่อ C V เสร็จแล้วก็ a boy C V ก็กลายเป็น V แล้วก็ยาวยาวเหมือนกันนะครับ a boy sees แบบนี้นะฮะถ้าเราจะเขียนเป็น parse tree เราจะเขียนยังไงนะฮะ เราก็จะเป็น S เริ่มจาก S นะฮะ ก็แตกเป็น N P V P ใช่ไหม N P ก็แตกมาเป็นเอ่อ C N C N ก็เป็น art แล้วก็ noun art ก็กลายเป็น A noun ก็กลายเป็น boy ทีนี้ V P ก็เป็นเอ่อ C V C V ก็กลายมาเป็น V V ก็เป็น C แบบนี้ อันนี้ก็เป็น parse tree นะฮะ ถ้าใครเรียนภาษาอังกฤษ เวลาเรียนเรื่องไวยากรณ์ภาษาอังกฤษอ่ะ มันจะเป็นอารมณ์เนี้ยนะครับ มันจะเหมือนกันเนาะ ถ้าประโยคซับซ้อนขึ้นนะฮะ ถ้าประโยคซับซ้อนขึ้น เช่น a boy see a flowers นะฮะ มันจะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ ผมเติม a flower ไปด้วยเนาะ มันจะเปลี่ยนยังไงเนาะ มันก็จะเปลี่ยนตรง V P ตรงนี้ครับ เป็น V P เออไม่ใช่ C V เนี่ยจะไม่เป็น V แล้วจะเป็น V N P เนาะ C V แล้วก็เป็น V N P ตรงนี้ก็มี N P ติดมาด้วย แล้วก็ N P ก็สุดท้ายจะกลายเป็น a flower นะเพราะนั้น C V ก็จะเป็น N P ตรงนี้ N P ก็เป็น R อะไรนะ C N เป็น art เป็น noun แล้วก็ a flower แบบนี้ ต้นไม้ก็จะแตกแยกออกมาประมาณนี้นะฮะ เนาะถ้า a girl with a flower likes the boy ก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะฮะ ก็จะเลือดสาด ต้นไม้ก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมัน generate ได้จากจากจาก grammar ตรงนี้นะฮะเราสามารถใส่ grammar ให้มันซับซ้อนขึ้นได้อีกนะฮะ เป็นภาษาอังกฤษที่มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเป็นเครื่องมือสำคัญอันหนึ่งเลยที่เขานักภาษาศาสตร์เนี่ยเขาใช้ศึกษาภาษานะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดที่ที่ formal language เนี่ยมันมีความเข้าใกล้ตัว natural language ระดับหนึ่ง แต่ว่าภาษาธรรมชาติจริงๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านี้เยอะเนาะ ถ้าเราพยายามหากฎที่มันเป๊ะๆ โดยมากมันจะหาไม่ค่อยได้นะฮะ เพราะภาษามันค่อนข้างกระดุกกระดิกนะฮะ โอเค ทีนี้ definition ของ context free grammar เนาะ ผมจะไปเร็วมากเพราะว่าเดี๋ยวคราวหน้าเรามาทวนอีกที แต่ว่าขอสรุปมองว่าเป็นการสรุปเนาะ context free grammar เนี่ยเป็น four tuple นะฮะ เวลาเจอคำว่า four tuple five tuple ก็ไม่มีอะไรก็คือแปลว่าการระบุของอย่างเนี้ยมันต้องมีของอยู่ สี่ อย่าง ห้า อย่างอะไรก็ว่าไปจำได้ไหมฮะ M machine M มีเป็น five tuple เนาะ D F A มี five เป็น five tuple อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ อารมณ์อารมณ์คล้ายกัน โอเค เอ่อ มีมี four tuple นะฮะ ก็มี v variable นะฮะ ก็คือเป็น non terminal นะ เป็นตัวแปรต่าง เช่น เมื่อกี้ก็ S N P V C อะไรเงี้ยเป็น variable เป็นตัวแปรทั้งนั้นนะฮะ มี alphabet คืออันนี้จะเทียบเท่ากับ alphabet เนาะ มี finite set disjoint จาก C จาก V นะฮะ เพราะว่าไม่งั้นคุณจะงงว่าอันไหนคือตัวแปรอะไรคือ terminal นะฮะ เรียกว่า terminal นะฮะ ซึ่ง terminal นี้จะเล่นบทบาทเดียวกับ alphabet ใน finite automata นะฮะ R เป็นเซตของ rules นะฮะ เป็นกฎนะฮะ โดยที่กฎแต่ละอันนะฮะ จะประกอบด้วย variable แล้วก็ string of variable and terminal นะฮะ กฎตัวอย่างเช่น เอ่อ อะไรนะ A กลายมาเป็น ศูนย์ A หนึ่ง อย่างเงี้ยนะฮะ ก็กฎจะประกอบด้วย variable นะฮะ แล้วแล้วก็ string ที่ประกอบไปด้วย variable กับ terminal นะฮะ แล้วก็ start variable สุดท้ายนะฮะ เราจะเริ่มยังไงเนาะ ซึ่งบางทีเราเขียน grammar แล้วเราไม่ไม่บอกก็เป็นตัวแปรที่อยู่ในบรรทัดแรกนะฮะ ประมาณนี้นะ มันก็มีคำเพิ่มเติมเนาะ เป็นแบบ เอ่อ อะไรนะ สมมุติเรามีกฎกฎ A ไป W อย่างนี้นะฮะ เราก็จะบอกว่า A U A V เนี่ย พอใช้กฎนี้ก็เรียกว่า yield นะฮะ จากอันนี้พาไปพาไปเป็นอันนี้นะฮะ เราจะบอกว่าเราใช้เครื่องหมายนี้นะฮะ เครื่องหมายเหมือน imply เลยนะฮะ เครื่องหมายนี้นะฮะ ทีนี้เราจะบอกว่า u derive v นะฮะ ถ้าหรือจะเขียนอย่างนี้นะฮะ yield เนี่ยหนึ่ง step นะฮะ ใช้หนึ่งกฎนะฮะ yield เนี่ยมันได้เขียนเครื่องหมาย star ก็นึกถึงเครื่องหมาย star เลยเนาะ แปลว่าวิ่งวิ่งศูนย์หรือหรือหนึ่งหรือมากกว่านั้นนะฮะ step ก็คือ เราจะเขียน u derives v นะฮะ ถ้า u เท่ากับ v หรือมี sequence ที่แปลงไปไปเรื่อยๆนะฮะ ได้ v ออกมาประมาณนี้นะฮะ ก็มีสองศัพท์นะฮะ yield กับ derive นะฮะ yield คือ apply หนึ่ง step นะ yield คือ apply หนึ่ง step derive คือ apply ศูนย์ ศูนย์ or more นะฮะ ไม่ต้อง apply ก็ได้นะฮะ derive ตัวเองได้ได้ด้วยนะฮะเพราะอันนี้มันเป็น star เนอะนึกถึงนึกถึง sigma star เนาะ star ความหมายเดียวกันนะฮะโอเค ทีนี้มาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างนี้น่าจะอาจจะไม่รู้เคยเห็นยังนะฮะโอเคเอ่อ จี สาม นะฮะ เป็น grammar สามนะฮะมีตัวแปรอยู่ตัวเดียวนะฮะมีมี terminal นะฮะอันนี้เป็น terminal นะฮะแล้วก็มีกฎ R แล้วก็เริ่มที่ S นะฮะ R ก็มีกฎกฎเดียวแบบนี้นะฮะกฎจริงๆมันคือกฎอย่างนี้นะฮะเวลาเขียนอย่างนี้มันคือ A S B S S S แล้วก็ S กลายเป็น sig epsilon นะฮะมันเขียนรวมกันเป็นแบบนี้ได้เลย S กลายเป็น A S B แล้วก็ S S อันนี้เป็นหรือเลยนะฮะใช้ใช้เครื่องหมาย or แบบนี้ เพื่อความสะดวกเราจะได้ไม่ต้องหลายบรรทัดเนาะเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกนะฮะเครื่องหมายทับ อันนี้อันนี้คือ or นะฮะเนาะถามว่านี้มัน generate string อะไรได้บ้างนะฮะก็ลองไล่ดูเนาะแน่นอนเอ่ออันนี้ string ว่างนะครับ เหมือนเดิมเลยกลับมาเหมือนเดิมนะฮะก็ A B ก็ได้นะ string ว่างก็ได้นะเอ่อ A B A A A B B B อย่างนี้ก็ได้นะมีอะไรอีก ได้เยอะฮะ ได้เยอะ ด้วยกฎเนี้ยคุณก็งอก A B A B B มาได้เลยนะฮะ ก็จะเป็น A A A B B นะแบบนี้ก็ได้นะฮะด้วยกฎนี้ก็คือเหมือนว่าเอามาต่อได้หลาย ๆ ตัวเนาะ ก็เป็น A B หรือว่า A A A B อันนี้ก็น่าจะได้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ไม่น่าได้นะ เดี๋ยวนะ A A B อ๋อ ได้เหมือนกันนะ โอเคนะฮะ ก็ทำ string ได้หลายแบบ แต่ว่าสังเกตว่าอันนี้จะจะเป็น string ที่ถ้าเราดูดีนะฮะมันจะเป็น string ที่เอ่อมีจำนวน A เท่ากับจำนวน B นะฮะ แล้วก็ A มากตัด string ใดๆมาก็ตาม A A จำนวน A มันจะมากกว่าเท่ากับ B ตลอดนะฮะประมาณนี้นะลองลองไล่ดูนะฮะ เวลาใกล้หมดแล้วผมจะไปเร็วๆ เดี๋ยวคราวหน้ามาดูกันนะฮะ ก็มี practice ให้ลองเขียนเอ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวมาทำคราวหน้าเนาะเราก็มีตัวอย่าง expression นะฮะ เครื่องหมายบวกลบคูณเนี่ยฮะ ก็เราบอกว่า expression ทางคณิตศาสตร์นะฮะ นะ ก็มาจากเป็น expression อาจจะเป็นตัวแปรเลย หรือเป็นวงเล็บ หรือเป็นคูณบวกก็ได้นะฮะ อันนี้ก็สร้าง expression ได้นะฮะ แล้วก็มี ambiguity ได้ ซึ่งเดี๋ยวคราวหน้าเราเราพูดกันนะฮะ ก็มีตัวอย่างพวกนี้ เดี๋ยว ตรงนี้เราคราวหน้าเรามามาเขียนกันครับ ตรงนี้ practice นะฮะ วันนี้เดี๋ยวเอาเอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านครับ